สวัสดีทุกคนค่ะ สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย U16 ของเรา สามารถเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ U16 ไปได้ 3-2 เซต ในการแข่งขันในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 ทำให้ไทยเราเข้ารอบจัดอันดับ 5-8 ในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2025 ที่จอร์แดน และยังมีลุ้นคว้าอันดับ 5 เพื่อชิงตั๋วลุยศึกชิงแชมป์โลก U17 ปี 2026 ที่ประเทศชิลีค่ะ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ทีมชาติไทยเฉือนชนะฟิลิปปินส์ไปแบบสุดมัน 3-2 เซต 23-25 25-15 23-25 25-23 และ 15-8 ในศึก AVC Asian Women's U16 Championship 2025 ที่ Prince Hamza Arena กรุงอัมมาน ประเทศจอร์แดน เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 รายการนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 8 พฤศจิกายน 2568 เพื่อคัด 5 ทีมจากเอเชีย ประกอบด้วย 4 อันดับแรก และจีนในฐานะแชมป์เก่าศึกชิงแชมป์โลก U17 ปี 2024 เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี ชิงแชมป์โลก 2026 ที่ประเทศชิลีค่ะสำหรับรายการวอลเลย์บอลหญิง U16 ศึกชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบแรกไทยแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซต ไทยแพ้ไต้หวัน 1-3 เซต และชนะอินเดียแหลก 3-0 เซต รอบ 2 กลุ่ม F ทีมไทยและฟิลิปปินส์ต่างแพ้รวด 2 นัดก่อนพบกัน ทำให้หมดสิทธิ์เข้ารอบรองชนะเลิศ แต่ยังต้องชิงอันดับเพื่อสิทธิ์ลุ้นอันดับ 5 ซึ่งจะได้ตั๋วไปชิงแชมป์โลก เนื่องจากจีนผ่านเข้ารอบตัดเชือกแล้ว แมตช์นี้อาจารย์จรัญเดียมทับทิมหัวหน้าผู้ฝึกสอน ส่งพิมพ์นรีเอกวิทย์เป็นตัวเซต จามิกรแคนแก้วและณัฐชาทองคำเป็นหัวเสา คู่บอลเร็วใช้ธัญรัตน์ดอนศรีเนตร กับกันนิกาบุญรอด ส่วนบอลโค้งหลังเป็นอุมารินแก้วกาหลง และมีโชติกาทองตันรับบทตัวรับอิสระ แม้ฟิลิปปินส์จะนำก่อนถึง 2 ครั้ง แต่สาวไทยไม่ยอมแพ้ ไล่ตามตีเสมอและปิดเกมได้ในเซตตัดสิน คว้าชัย 3-2 เซต เก็บชัยชนะนัดแรกของรอบ 2 ทำสถิติชนะ 1 แพ้ 2 จบอันดับ 3 ของกลุ่ม F ทีมไทยจะลงสนามในรอบจัดอันดับ 5-8 พบกับอุซเบกิสถาน อันดับ 4 ของกลุ่ม E ในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 เวลา 17:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะคะ เพื่อชิงโอกาสคว้าอันดับ 5 และตั๋วไปชิงแชมป์โลกที่ชิลีในปีหน้าค่ะ ลิงก์ชมถ่ายทอดสดอยู่ใต้คลิป และในช่องคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ